ผมไม่แน่ใจว่าจะแปลความว่าอย่างไรดีแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันแรงดีในตอนเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเมื่อหลายแสนปีก่อนมนุษย์ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆในธรรมชาติที่กว้างใหญ่ และสลับซับซ้อนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ในลำดับของห่วงโซ่อาหาร ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดการคัดสรรตามธรรมชาติการแปรผันทางพันธุกรรมแบบสุ่มเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดอยู่รอดได้ แต่ส่วนใหญ่สูญพันธุ์จากธรรมชาติชั่วนิรันดร์ แม้จะพยายามเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของตนเองครั้งแล้วครั้งเล่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตจำนวนน้อยที่รอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ หลายครั้งนับตั้งแต่โลกถือกำเนิดมาการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์สัตว์ที่ทรงอำนาจที่สุด มากกว่าสองร้อยล้านปีเปิดโอกาสให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทหนู วิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆรวมทั้งมนุษย์แบบเรา นับเป็นเวลาหลายแสนปีที่มนุษย์ต้องต่อสู้ดิ้นรนเป็นกลุ่มเล็กๆล่าและก็ถูกล่าสร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆภายใต้ชุมชนของตนเองกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกโดยแทบไม่มีการติดต่อสื่อสารกันกฎของป่าคือกติกาศักดิ์สิทธิ์นะฮะ Law of the Jungle ผมเข้าใจว่าเขากำลังมาที่เรื่องของการเมืองนะฮะ กฎของป่าคือกติกาศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องยึดถือจนวาระสุดท้ายไม่มีความเมตตาไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สัตว์ที่ต้องเคารพไม่มีพันธะผูกพันใดๆระหว่างกลุ่มต่างๆก็ต้องรักษาไว้ไม่หนีก็ถูกฆ่าไม่ฆ่าก็อดตายเป็นคำขวัญที่ตรงไปตรงมาของสัตว์ในธรรมชาติการปฏิวัติเกษตรกรรมเปลี่ยนโฉมหน้าของมนุษย์ให้ต่างจากสัตว์อื่นโดยสิ้นเชิง ก่อนหน้านั้นมนุษย์ให้ใช้เวลาและพลังงานเกือบทั้งหมด ไปกับการไล่ล่าอาหารหลบหนีปกป้องตนเองจากสิ่งแวดล้อมสุดขั้ว แต่บัดนี้พวกเขาสามารถสะสมอาหารได้มากพอที่จะลงหลักปักฐาน ที่ใดที่หนึ่ง มีเวลาและพลังงานมากพอที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆ ที่ทำให้มนุษย์ยิ่งถีบตัว ออกห่างจากสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในธรรมชาติแบบก้าวกระโดด มนุษย์เปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆไปอย่างรวดเร็วยกเว้นฝันร้ายในอดีตที่ถูกฝังอยู่ในพันธุกรรมที่ลึกลงไปในนิวเคลียสของเซลล์กฎของป่ายังคงตามหลอกหลอนชนชั้นนำที่กุมอำนาจเหนือกลุ่มอื่น เอาละเอาละ ชนชั้นนำเหล่านั้นใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าในการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเพื่อตอกย้ำกฎศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ อำนาจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพื่อถีบตัวเอง อยู่บนยอดสุดของห่วงโซ่ เป็นหนทางเดียวของความอยู่รอดการค้นพบเทคโนโลยีที่ปลดปล่อยมนุษย์จากความขาดแคลนอาหาร จึงมีผลข้างเคียงที่รุนแรง จากการ กดขี่พลเมืองและการก่อสงครามจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อปกป้องดินแดนและอำนาจของตนเอง เหล่าชนชั้นนำสร้างเรื่องเล่าของความ เสียสละความภักดีและก่อร่าง ความคิดเรื่องชาติที่พลเมืองทุกคนต้องยอมตายเพื่อความอยู่รอดของลูกหลาน วงเล็บและของตนเอง กฎของป่าและการเมืองของสัตว์ที่ถือกำเนิดขึ้นในระบบนิเวศตามธรรมชาติกลายเป็นการเมืองของมนุษย์ที่ไม่สามารถสลัดพ้นจากแอกของวิวัฒนาการตราบจนกระทั่งมนุษย์กลุ่มหนึ่งในยุโรปได้สถาปนาความคิดเรื่องเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน ให้กลายเป็นกระแสหลักของความคิดในสังคมได้อย่างหนักแน่นการเดินทางไกลของกระแสความคิด ทั้งสองเรื่องเผชิญกับการต่อต้านท้าทายทำลายล้างมากกว่า สองพัน ปีแต่ในที่สุดการเมืองของสัตว์ ก็ถูกยกระดับขึ้นไปเป็นการเมืองของมนุษย์ที่มีเป้าหมายใหม่คือสันติภาพและเสรีภาพของปัจเจกชนแต่ละคน เขาเขียนได้ดีนะฮะ แล้วก็แรง การเมืองของมนุษย์ในความหมายที่ต่างจากการเมืองของสัตว์เบ่งบานเต็มที่ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแบบทุนนิยมผสมกลมกลืนกับสังคมนิยมกลายเป็นลัทธิทุนนิยมที่ทรงพลังในการขับเคลื่อนแบบความเชื่อแบบเสรีนิยมสัดส่วนของคนทั่วโลกที่หลุดพ้นจากความยากจนและความทุกข์ทรมานจากสาเหตุต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากพลังของปัจเจกชนแต่ละคนที่ถูกนำมาขับเคลื่อนด้วยมือที่มองไม่เห็นความก้าวหน้าที่เกิดจากพลังของเสรีภาพทำให้คุณภาพชีวิตมนุษย์โดยรวมก้าวหน้าขึ้นอย่างโดดเด่นแม้จะสร้างปัญหาใหม่ๆที่อาจก้าวไม่พ้นในอนาคต แต่การเมืองของมนุษย์ที่เน้นคุณค่าของเสรีภาพความยุติธรรมยังคงโดดเด่นและให้ประโยชน์กับมนุษย์โดยรวมเหนือการเมืองของสัตว์ในอดีตอย่างชัดเจน ผมรู้สึกว่า คนที่เขาเขียนเนี่ย เขาวาดให้เห็นซีกโลกหนึ่งอ่ะที่มันมีกฎกติกาในแบบที่เน้นเสรีภาพ เหมือนกับว่าซีกโลกหนึ่งมันคืออเมริกาตอนเหนือแล้วก็สหภาพยุโรปอ่ะ ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกหรือเอเชีย ตะวันออกเนี่ยรวมทั้งเอเชียใต้รวมทั้ง ในไทยด้วยเนี่ยมันเป็นในซีกโลกเก่าซึ่งไม่ได้มี อารยธรรมเช่นนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเขาเปรียบเทียบให้เห็นนะฮะ อันนึงคือการเมืองของสัตว์อีกอันนึงคือการเมืองของมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ศรีวิไลอ่ะสัตว์ประเสริฐ ไม่ว่าการเมืองของสัตว์จะพยายามปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปจากป่าและยอมประนีประนอมและรับเอาคุณค่าใหม่ๆที่กำลังหยั่งรากลึกเพิ่มขึ้นจากการเชื่อมโยงของทุกๆสังคมแต่พวกเขาก็ยังคงหนีไม่พ้นหนทางแบบป่า ที่ต้องใช้วิธีการทรยศหักหลังโกหกหลอกลวงสร้างกติกาที่เอาเปรียบอธิบายเรื่องราวต่างๆอย่างกระท่อนกระแท่นเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายพวกเขาพยายามหลอกตัวเองให้ดูเหมือนว่าตนเองไม่ใช่สัตว์ในป่าอีกแล้วทั้งที่กำลังกลายเป็นอ่าเขาเรียกว่า emperor with no clothes นะฮะผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งจะได้เบาลงล่อนจ้อนท่ามกลางบริวารที่สอพลอ อีลิทร่วมกันสร้างเรื่องเล่าที่สลับซับซ้อนแบบใหม่ๆเพื่อปกป้อง Law of the Jungle นี้ พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ทดลองการใช้วิธีการต่างๆ เพื่อต่อกรกับการเมืองของมนุษย์ แต่เมื่อระบบนิเวศกำลังเปลี่ยนไปจนไม่เหลือความเป็นป่าเดิมโดยสิ้นเชิง สิ่งมีชีวิตปรับตัวได้ช้า หรือพยายามต่อต้านความเปลี่ยนแปลง ย่อมพบจุดจบตามกฎวิวัฒนาการ The laws of evolution is working against the dictatorship ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่คนที่เขาเขียนพยายามที่จะสื่อสาร เนื้อหาค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะฮะ ผมพูดตามตรง การเมืองของสัตว์กับการเมืองของมนุษย์กำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้น พลังที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงกำลังเผชิญหน้ากับการต่อต้านจากเหล่าผู้อาวุโสดึกดำบรรพ์ ช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านมักเป็นช่วงเวลาที่ระทึกขวัญ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยังคงดำเนินต่อไปอีกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เรากำลังเดินบนเชือกเส้นบางๆที่หลายคนพลัดหลงลงไปในหุบเหว แต่คนจำนวนมากก็ยังคงมุ่งหน้าต่อไปเพื่อข้ามไปสู่ดินแดนใหม่ ทิ้งอาณาเขตเดิมที่กำลังกลายเป็นซากปรักหักพัง กลายเป็นอดีตที่พวกเราจะไม่มีวันลืม บทความนี้อีกครั้งนะฮะแรงการเมืองของสัตว์นะฮะลงในประชาไทย ประชาไทยเขา เขียนเป็นคาเวียตเป็นคำเตือนว่าประชาไทยทำหน้าที่เป็นเวทีเนื้อหาและท่าทีความคิดเห็นของผู้เขียนอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกองบรรณาธิการ จริงๆแล้วมันมีคดีของศาลในอดีต ซึ่งวินิจฉัยว่าแพลตฟอร์ม Publisher เนี่ย responsible หรือไม่ responsible for เนื้อหา จริงๆแล้วแต่มุมมองนะ แต่ว่าคุณพรชัยตันติวิทยาพิทักษ์เขียนนะฮะ ผมแนะนำให้อ่านอันนี้เป็นงานเขียนซึ่งดีทีเดียวนะฮะ